สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสีผมกันค่ะ เมื่อเวลาจะทำสีผม เราจะนึกว่าทำสีอะไรดี ทำแล้วหน้าดูขาวใส ดูสว่าง เรามาแนะนำวิธีเหล่านี้ให้คุณค่ะ มีสีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สีแดง เป็นสีที่ทำแล้วหน้าดูขาวสว่างสดใสขึ้น ช่วยให้ดูโดดเด่นร้อนแรง เปรี้ยวจี๊ดค่ะ สอง ผมสีส้ม ให้ใช้โทนสว่างหรือสีน้ำตาลประกายส้ม จะทำให้หน้าดูสว่างสดใส มีชีวิตชีวา ดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ สาม สีบลอนด์สว่าง จะช่วยทำให้ใบหน้าดูสว่างสดใสเป็นอย่างมาก แต่ควรมีความมั่นใจที่จะทำด้วยนะคะ เพราะเป็นสีที่สว่างมากค่ะ สี่ สีม่วง เป็นโทนเข้มก็จริง แต่เป็นอีกสีหนึ่งที่ช่วยทำให้ใบหน้าดูขาวขึ้น และดูลึกลับจนน่าค้นหาค่ะ ห้า สีดำ ช่วยทำให้หน้าดูสว่างขึ้น ดูคม และเป็นธรรมชาติค่ะ สีทั้งห้าสีนี้ก็เป็นตัวช่วยได้ดีนะคะ สำหรับคนที่อยากให้ใบหน้ามีความขาว สว่างสดใสค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ